กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 3 และรอง 5 นะคะ งวดที่แล้วเด่น 3 ที่แอดให้ไปก็เข้านอยปกติ 2 ตัวบน 3 3 นะคะ แล้วก็ยังเข้า 2 ตัวล่าง 3 5 นะ นอยนี้เลขเด่นเข้าทั้งบนและก็ล่างเลยนะคะ สรุปเลขเด่น 3 ที่แอดให้ไปก็เข้าแค่นอยเดียวนะคะ ก็คือนอยปกตินะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้รอง 5 นะ อันนี้ในส่วนของรอง 5 ก็เข้านอยปกติ 2 ตัวล่าง 3 5 นะคะ แล้วก็ยังจะเข้านอย VIP ทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง เพราะว่าผลหวยออกของ 2 ตัวบนคือ 95 นะ แล้วก็ในส่วนของ 2 ตัวล่างก็คือ 57 นะคะ สรุปเลขรอง 5 เข้าไปทั้งหมด 2 นอยนะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะนะคะ งวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางหลุดนะคะไม่เข้าเลยสักหน่อยค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่ในส่วนของเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะคะ ยังไงแอดก็ขออภัย FC มาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่แอดก็หวังใจว่าแนวทางตัวเจาะที่แอดให้น่าจะกลับมาเดินดีอีกครั้งในงวดต่อไปนะคะ FC ก็หวังว่า FC ยังส่งกำลังใจให้แอดเหมือนเดิมนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ อย่างที่แอดพูดทุกครั้งนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วไม่เป็นไรนะคะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันค่ะ ถ้า FC ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ FC ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ยังไงในส่วนของหวยรัฐบาลไทย เมื่องวดวันที่ 1 มีนาคมนะคะ แอดได้ลงคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝาก FC ลองพิจารณาดูในส่วนของแนวทางหวยไทยที่แอดลงไปนะคะ ก็ยังไงก็งวดที่แล้วก็เข้านะคะ ในส่วนของหวยไทย และที่สำคัญยังไงก็ฝากดูคลิปให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ FC เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 เลขเด่นวันนี้ เด่น 6 รอง 0 ตัวเจาะ 0 3 2 6 2 8 3 1 3 4 4 5 6 0 6 2 7 2 และ 7 3 ชุด 3 ตัว 503 460 571 และ 428 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ